อ่าตอนนี้เรามาดูตัวอย่างนะพื้นฐานอีกตัวหนึ่งแต่เป็นสามมิติ ก็หลักการก็คือโจทย์บางโจทย์นะใกล้ตัวก็คงจะเป็นโจทย์นะในวิชากลศาสตร์ เราไม่สามารถวิเคราะห์เป็นแบบสองมิติ ได้อย่างเช่นแกน x แกน y เพราะบางทีพื้นฐานของรูปทรงมันโครงสร้างต่างๆมันอยู่ในลักษณะเป็นระบบสามมิติ เราก็ต้องวิเคราะห์นะมันเป็นระบบสามมิติ แต่ตัวอย่างที่พวกเรากำลังจะทำนี้ไม่ได้ซับซ้อนมากมายเท่าไหร่หรอก มันจำเป็นต้องติดเป็นเวกเตอร์ ไอ เจ เค นะครับแต่ถ้ามันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นก็อาจจะต้องทำลักษณะเป็นรูปแบบของเวกเตอร์ ในกรณีของนะลักษณะเป็นสมดุลในระบบสามมิติ อ่าตอนนี้ผมตั้งโจทย์ข้อนี้ว่าอย่างไรนะครับ ผมว่าโจทย์ข้อนี้เป็นแท่งคอนกรีตนะครับแท่งคอนกรีต ถ้าดูจากตัวเลขแล้วนะครับในเบื้องต้นน่าจะเป็นรูปทรงออกแนวประมาณสักตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ มีความสูงสามสิบห้านะ เซนติเมตร ความกว้างตัวนี้นะครับสี่สิบเซนติเมตร ความยาวตัวนี้ นะครับ ห้าสิบเซนติเมตร นะครับนี่คือรูปทรงของก้อนคอนกรีตตัวนี้ ก้อนคอนกรีตตัวนี้มีน้ำหนัก เก้าสิบกิโลกรัมนะครับ ถูกยกขึ้นด้วยโซ่ สามเส้น คือโซ่ A โซ่ B และโซ่ C ที่ตำแหน่งตามรูปนี้ครับ ตามรูปนี้แหละครับ ให้หาแรงภายในที่เกิดขึ้นในโซ่ทั้งสามเส้นนี้แหละครับ เกิดเป็นโซ่เกิดเป็นเชือกก็ต้องเกิดมาเพื่อรับแรงดึงเพราะนั้นผมก็เขียนตรงนี้เป็นแรงดึงมาให้แล้ว เราก็มาทำการนะครับ ปรุงแต่งนะรูปของเราสักหน่อยหนึ่งให้สมบูรณ์ให้ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคือตัวแปรของโซ่ก่อนก็ได้ครับอ่า อันนี้ก็ โซ่ตัวนี้อยู่แกนอะไรครับ แกนอะไรครับแกน Z เพราะนั้นก็ตั้งชื่อว่า เอ แซด อันนี้ก็ บี แซด อ่า ซี แซด เพราะนั้นโซ่ทั้งสามเส้นอยู่แนวแกน Z นะครับ ต่อมานะครับ จะขอแปลงหน่วยนะครับ ให้เป็นหน่วยเมตรให้หมดนะครับให้เป็นหน่วยเมตรให้หมดแล้วกันนะครับ อ่าเพื่อเพื่อฝึกแปลงหน่วยเราด้วย ซึ่งเราควรจะแปลงได้นะครับ อย่างความสูงของแท่งคอนกรีตตัวนี้สามสิบห้าเซนคือกี่คือกี่เมตรถ้าตอบได้เลยไหมฮะ เออ ศูนย์จุดสามห้า ต้องรู้โดยปริยายตอบโพ่งนะ ศูนย์จุดสามห้า อ่า แล้วตรงนี้ ยี่สิบกับยี่สิบก็ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ อ่า ศูนย์จุดสอง นะครับคงรู้เรื่องนะครับยี่สิบเซนก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร อ่า ส่วนตรงนี้ นะครับ สามสิบเซน กับยี่สิบเซน ก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตร อ่า อันนี้ก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร นะพยายามดูตัวเลขแล้วกันผมเขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ปากกาผมโตนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนี่คือ free body อ่าที่เราเห็น แต่ free body ของเราเนี่ย ยังออกแนวไม่ค่อยมีแรงกระทำเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวน้ำหนักตัวนี้แหละครับจะกลายเป็นแรงกระทำและต้องลงในแนวดิ่งด้วย คือน้ำหนัก ของแท่งคอนกรีต มันเป็นหน่วยอะไรอยู่ฮะ กิโลกรัมแต่ให้ตอบเป็นหน่วยอะไรครับกิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงน้ำหนักแท่งคอนกรีต ให้เป็นหน่วย กิโลนิวตันก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยไปใส่เพิ่มเติมในรูป free body ทั้งระบบตัวนี้ นะครับ W นะครับ ที่บอกมาคือเก้าสิบกิโลกรัม นะครับ อ่าเก้าสิบกิโลกรัม เอาทีละ step นะเอานิวตันก่อน หนึ่งคงทำได้นะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ เก้าจุด แปดหนึ่ง นิวตัน อ่า อันนี้ถ้าเราแปลงอ่าผมเอาทีละ step แล้วกัน ออกมาเป็นหน่วยนิวตันก่อน จะได้ แปดแปดสอง จุดเก้า นิวตันนะครับ แล้วก็แปลงปิดท้ายเป็นกิโลนิวตันหรือจะทีเดียวยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นกิโลนิวตันไปเลยอันนี้ผมจะแวะนิวตันให้ท่านเห็นนะครับแล้วก็หนึ่งกิโลนิวตันเท่ากับกี่นิวตันครับ ตระกูลกิโลมีค่ากันเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพัน นิวตันอันนี้พึงรู้นะครับ อ่าเพราะนั้นก็เอาพันไปหารอีกครั้งหนึ่ง หรือเราอาจจะท่องเป็นกลอนว่ากิโลกรัมก็คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง หารอะไรครับหารพันก็ได้ นะครับอ่าบางทีเขาจะชอบพูดกันแบบนี้ เราต้องการหน่วยกิโลนิวตันนะครับอ่าคิดเลขหารพันออกมา จะได้ศูนย์จุดเอาหมดเลยนะครับแปดแปดสองเก้ากิโลนิวตัน อ่ากิโลนิวตัน พอด้านนี้เสร็จแล้วเอาไปใส่เพิ่มเติมใน free body เป็นน้ำหนักแท่งคอนกรีตในหน่วยกิโลนิวตัน แล้วน้ำหนักแท่งคอนกรีตตัวนี้ จะทำตรงไหนของแท่งคอนกรีตพอพอจะเดาๆได้ไหมฮะ จะทำตรงไหนครับ ตรงกลางถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเราอาจจะออกแนวเหมือนคล้ายๆสเก็ตตรงนี้สักนิดนึง โยงๆสักนิดนึงลางๆเข้าใจไหมครับ เกิดจุดตัดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับคือตำแหน่งที่น้ำหนักแท่งคอนกรีตกระทำ อ่าเข้าใจไหมครับอ่าตรงนี้คือ W ในหน่วยกิโลนิวตันนะครับ ศูนย์จุด แปดแปด สองเก้า กิโลนิวตัน โอเคนะครับตอนนี้ free body ทั้งระบบของเรา อ่าตรงเนี้ย บางคนอาจจะเอามาห้อยไว้ข้างใต้ก็ได้เข้าใจไหมครับอ่าเหมือนกันอ่ามันอยู่ตามแนวแกนเหมือนกันแกน y แกน z ขอโทษนะครับ ตอนนี้ของเรา มีทั้งแรงกระทำและ ไอ้เนี่ยกระทำก่อน โซ่มันถึงจะรับแรงดึงถูกต้องไหมครับ น้ำหนักแท่งคอนกรีตมันแรงโน้มถ่วงโลกโซ่นี่ก็ดึงไว้ห้อยไว้ เพราะนั้นพอมีแรงกระทำเสร็จเราก็หาแรงภายในโซ่ได้ทั้งสามเส้น นะครับอ้าวลุย โดยใช้ซิกมาต่างๆเพื่อได้มาซึ่งคำตอบ นะครับอ่ามีทั้ง ซิกมาผลรวมของแรงก็คือซิกมา F แล้วก็ผลรวมของโมเมนต์ นะครับโมเมนต์ก็มีรอบแกน x แกน y แล้วก็ว่าไปนะครับเอาแรงก่อน แรงของเราถ้าดูตามรูปโจทย์เนี่ยครับ free body ตัวนี้ แรงของเราเนี่ยอยู่ในแนวแกนอะไรหมดเลยครับ แกน Z ทั้งหมดเลยเพราะนั้นเมื่ออยู่ในแนวแกน Z ทั้งหมดนะเราทำอย่างไร เราก็รวมแรงในแนวแกน Z เลยครับ ซิกมา เอฟ แซด เท่ากับศูนย์ นะครับเอาหลักว่าขึ้นเป็นบวกแล้วกัน อันนี้อาจจะบอกว่าให้ตัวแปรแล้วกันตัวแปรโซ่สามเส้นมันทิศทางขึ้นแรงดึง นะครับขึ้นเป็นบวกเขียนเลยครับ มีแรงทั้งหมดกี่แรงครับแกน Z เนี่ย เอาดีๆครับ สี่แรงถูกต้องไหมครับ เอ แซด บี แซด ซี แซด แล้วก็น้ำหนักแท่งคอนกรีตสี่แรงฮะ อ้าวเขียนแรงเลยครับเอาแรงขึ้นก่อน เอ แซด เรียงตามตัวอักษรอังกฤษแล้วกัน บวก บี แซด บวก ซี แซด นะครับบวกด้วย ซี แซด นะครับ อ่าบวกด้วย ซี แซด แล้วก็ลบด้วยนะลบด้วย ลบด้วยน้ำหนักแท่งคอนกรีตเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดแปดแปดสองเก้า นะครับ เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์ อันนี้คือผลรวมของแรงในแนวแกน Z นะครับผลรวมของแรงในแนวแกน Z นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับอ่า ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่ง โอเคนะครับ ต่อมาอ่าต่อมา เราใช้งานแกน Z ไปแล้วเข้าใจไหมครับอ่า ต่อมาจะใช้งานแกน x กับแกน y แต่แกน x กับแกน y จะมาซิกมา เอฟ เอ็กซ์ กับซิกมา เอฟ วาย ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะแรงมันอยู่ในแนวขนานกันแกน Z ทั้งหมดเลยเข้าใจไหมครับเพราะนั้นต้องเป็นการ take moment อ่า take moment อ่า take moment อ่าเดี๋ยวขอ นะเอาขึ้นย่อรูปก็ได้ นะ take moment อ่า take moment เอาทีละแกนเลยครับอ่า ก็มีแกน x กับแกน y เนี่ยแหละครับใช้ให้ให้ครบเลยแกน z ถูกใช้ไปแล้วเหลือแกน x กับแกน y ผลรวมของโมเมนต์รอบแกน x เท่ากับศูนย์ อ่าเท่ากับศูนย์อ่าแกน x อยู่นี่นะครับแกน x อยู่นี่ อ่า มองรูปให้โอเคนะครับอ่า เราเอาแรงทั้งหมดเนี่ย มาหมุนรอบแกนอะไรครับ รอบแกน x หมุนรอบแกน x นะครับ แล้วแต่เราตั้งหลักเลยนะครับอ่าเราอาจจะบอกว่า ทำท่าหมุนโซ่ก่อนพวกโซ่เนี่ยออกแนวหมุนอะไรหมดเลยครับ หมุนตามเข็มอ่ะบอกว่าตามใจโซ่แล้วกันอ่ะตามเป็นบวก อ่ะอันนี้เหมือนสไตล์ตัวแปรติดบวก ออกแนวตัวแปรติดบวก ให้ตัวแปรติดบวก นะครับอ่ะถ้าถ้ากำลังด้นอยู่สไตล์ตัวนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเลย เอาเริ่ม ที่หมุนรอบแกน Z ได้เนี่ย หมุนได้ ทั้งสี่แรงเลยไหมครับ อ่าสี่แรงอ่ะลองทำท่า เอ แซด ได้เว้ย บี แซด ก็ได้เว้ยอันนี้ก็ได้เว้ย W หมุนอย่างนี้ ใช่ไหมครับหมุนได้หมดเลยอ่ะ เอ แซด ยากตรงนี้ครับเอาให้ถูกแล้วควรจะตอบได้ด้วย เอ แซด คูณระยะทางเท่าไหร่ครับหมุนรอบแกน x ศูนย์จุดเท่าไหร่ฮะเสียงแผ่วมาแล้ว เอ แซด คูณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง เข้าใจไหมครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดสอง เข้าใจไหมครับ เนี่ยแรงคูณระยะทางเห็นไหมครับระยะทางคือศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง อ่ะทำนะอ่ะเอาให้ถูกเอาให้ถูกสงสัยท่านผิดตรงนี้แล้วมั้งครับอ่า ท่านท่านเทคผิดบางบางแรงนะครับ อันนี้หมุนอย่างนี้ อ่า ต่อมา บี แซด ทำท่าหมุนก่อนอย่าผิดครับ บี แซด หมุนตามก็ต้องบวกเหมือนกันถูกต้องไหมครับศูนย์จุดเท่าไหร่ครับระยะทางน่าจะถูกแล้วคราวนี้ เอ้ย เอาเนี้ยรวมกันใช่ไหมครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดสี่ เอาเอาเอาให้ได้ทีวะนะบวกด้วย บี แซด นะครับคูณกับ ศูนย์จุดสี่ อ่า คูณกับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ต่อมา ซี แซด มองรูปให้ดีๆนะมันอยู่แนวเดียวกันนะอ่าวาดดีๆตรงนี้เนี่ยดอทมาดีๆนะครับ บวกด้วย บี แซด บี แซด คูณเท่าไหร่เหมือนกันครับ ขอโทษขอโทษ ซี แซด อ่า ซี แซด ก็ศูนย์จุดเท่าไหร่เหมือนกันครับ มันมันอยู่แนวเดียวกับ เอ แซด นะอ่าเพราะนั้นก็คูณ ศูนย์จุดสอง อ่า ซี แซด คูณกับ ศูนย์จุดสอง อ่า ตอนนี้ เราเหลือ W น้ำหนักแท่งคอนกรีต ทำท่าหมุนก่อน อ่า มันหมุนทวน อ่าเอาลบไปกินก่อน ลบด้วย ศูนย์จุดแปดแปด สองเก้า เอาต่อไปชื่นใจเลยระยะทางเท่าไหร่ อ่า มันต้องลงตรงกลางถูกต้องไหมครับเนี่ยตีเส้นทะแยงมุมไว้ใช่ไหมฮะอ่าเพราะนั้นคือ ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของเนี้ยนะครึ่งหนึ่งของด้านนี้คือ ศูนย์จุดสอง พวกเราไปเคลียร์เรื่องระยะดีๆนะครับ อย่าให้ผิด บางทีเรา ที่เราใกล้ตัวสุดคือการทดสอบบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เลยเรารู้บางอันใช่ไหมแต่มันเราพลาดอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับอ่าแล้วมันก็ส่งผลให้ผิดเข้าใจไหมครับไม่ใช่เราไม่เนี่ย สี่แรงเนี่ยไม่ใช่เราไม่รู้ทั้งสี่แรงอาจจะเราอาจจะทำถูกสักสามแรงอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะเพราะนั้นเราเราเคลียร์ให้ดีๆเราเคลียร์ให้ดีๆเอาให้แม่นยำนะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับเท่ากับศูนย์อันนี้ติดไว้นะครับอ่า ตรงนี้ได้ไหมฮะสมการสอง นะครับสมการสอง อ่า สุดท้ายลองทำเอาเองครับผลรวมของโมเมนต์รอบแกนอะไรครับ รอบแกน y นะครับ รอบแกน y นะครับรอบแกน y นะ อันนี้นะครับเอา ลองเอาทวนเป็นบวกแล้วกันนะครับ อ่า ลองลองทำเองสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับลองทำดูฮะ ใครหมุนรอบแกน y ได้มั่งลองลองตอบตัวเองดูแล้วก็ อ่าลองลองดูทวนอีกทีแล้วกัน นะผลรวมของโมเมนต์ในแนวแกน y นะครับเราทวนเป็นบวก เอ แซด หมุนไม่ได้เพราะทิ่มแกน y นะครับอ่าเราก็จะมี บี แซด มี ซี แซด แล้วก็น้ำหนักแท่งคอนกรีต บี แซด ของเราเราเคลียร์แล้วนะครับคูณ ศูนย์จุดสาม หมุนทวน ซี แซด คูณ ศูนย์ เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดห้า แล้วน้ำหนักแท่งคอนกรีตตัวนี้หมุนตามหรือทวนครับ ตามเพราะนั้นเอาลบไปกิน ศูนย์จุดแปดแปดสองเก้า นะครับ คูณระยะเท่าไหร่ครับ เออใช่ไหมอ่ามันต้องเนี่ยมันตีเส้นทะแยงมุมเนี่ยถ้า ศูนย์จุดสาม มาเจ๊งเลย เข้าใจไหมครับ อ่าเพราะนั้นมันคือมันก็คือครึ่งหนึ่งของด้านนี้เข้าใจไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยเรามี เรามีอย่างเงี้ยเรามีรูปอย่างเงี้ยอย่างพอเราตีเส้นทะแยงมุมแบบเนี้ย เนี่ยมันต้องแบ่งครึ่ง เข้าใจไหมครับ ฝั่งนี้ก็คือครึ่งเงี้ยใช่ไหมฮะ อ่าเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยคือจุดที่มันกระทำเนี่ย นะครับเพราะนั้น นี่อาจจะเป็นจุดที่เราทำผิดต้องเป็นคูณด้วยระยะเท่าไหร่นะครับศูนย์จุดเท่าไหร่นะครับ สองห้าอย่าลืมนะครับ นะครับ ศูนย์จุดห้า หารสองนะครับ ศูนย์จุดห้า หารสอง นะครับ ถึงสองห้านั่นแหละนะ เท่ากับศูนย์ครับอ่าเท่ากับศูนย์ อันนี้ติดไว้เป็นสมการที่เท่าไหร่ครับ อ่าสมการที่สาม อ่าสมการที่สาม พอเสร็จแล้วมาจัดรูปสมการครับให้สวยงาม ก่อนใช้เครื่องเลขแก้แล้วกันแก้มือก็ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ แก้มือพวกเราคงจะผิดอีกบ้างนะการอนุโลมแก้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ อ้าวจัดรูปให้เรียบร้อย ถ้าเราดูตามนี้เนี่ยเรามีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวแปรครับ สามตัวแปรอ่ะเราลอกสมการหนึ่งก่อน จัดรูปสมการนะครับเพื่อเตรียมแก้สมการ นะครับ เอ แซด นะครับ บวกด้วย บี แซด บวกด้วย ซี แซด นะครับ ดูอาจารย์ทำอาทรทำนะครับ อันนี้ เป็นแบบนี้ ตัวนี้เราย้ายมาฝั่งนี้ เข้าใจไหมครับ พอย้ายมาจากติดลบกลายเป็นติดอะไรครับ ติดบวกนะครับอันนี้เตรียมเพื่อป้อนเครื่องเลขครับ อ่า นี่คือสมการที่หนึ่ง อ่าสมการที่หนึ่ง ต่อมาสมการที่สอง อ่าสมการที่สอง ช่วยกันดูนะครับ สมการที่สองคือตรงนี้ อ่า สมการที่สองคือตรงนี้ ให้เอาตัวเลขไว้ข้างหน้าครับ ศูนย์จุดสอง เอ แซด เหมือนปรุงแต่งมาหน่อยครับ ศูนย์จุดสี่ บี แซด สังเกตดูผมพยายามเขียนแนวให้มันตรงกันนะครับ ให้ตรงกันตัวแปรให้ตรงกัน นะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการป้อนเครื่องคิดเลข ตรงนี้เช่นเดียวกัน พอเราย้ายไปย้ายแบบนี้เลยครับไม่ต้องคิดเลขก็ได้ย้ายไปจะกลายเป็นติดอะไรครับ ติดบวกนะครับ ศูนย์จุด แปดแปดสองเก้า คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ที่เขียนไว้นี้คือสมการที่สองที่จัดรูปแล้วครับ จัดรูปแล้ว ต่อมาสมการที่ ที่สาม นะครับสมการที่สาม สมการที่สามนะครับคือแกนอะไรฮะแกนอะไร แกน y ใช่ไหมครับ แกน y มีมีตัวแปร az ไหมครับ ไม่มีอ่ะไม่มีเพราะฉะนั้นขยับไม่ต้องเขียนตรงนี้นะครับไปเขียนตรง bz เลย ศูนย์จุดสาม bz อ่าโอเคนะครับ ศูนย์จุดสาม bz อ่า ศูนย์จุดสาม bz แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดห้า ซี แซด อันนี้เช่นเดียวกันครับ ย้ายไปฝั่งนี้ เป็นติดบวกนะครับเป็นติดบวก ศูนย์จุดแปดแปด สองเก้า คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ถ้าคุ้นเคยเตรียมที่เลขมาเลยครับ อันไหนครับ ซี แซด ต้องเป็นอะไรครับ อันนี้แหละครับ อันนี้ เป็น ศูนย์จุดห้า ไหมเหรอ เดี๋ยวก่อน C ซี แซด เนี่ยนะ เนี่ยเหรอ ศูนย์จุดห้า ถูกแล้วไหมเหรอ เนี่ยตรงนี้นะอันเนี้ยเนี่ยรวมกัน ศูนย์จุดห้า นะพอไหวนะเนี่ยเนี่ยแกน y เออฐานไม่เป็นไรหรอกนะ ศูนย์จุดห้า นะโอเคไปไปเคลียร์อีกทีนะ อันนี้คือสมการที่สาม อ่าอันนี้คือสมการที่สาม เราไปดูเรื่องระยะดีๆตอนเราเทคโมเมนต์รอบแกนนะครับ อ่าตอนนี้อ่าคนมีเครื่องเลขก็จัดการเลย อ่าแก้สมการ แก้สมการที่หนึ่ง สองและสาม อ่าถ้าใครเก่งจัดก็แก้ด้วยมือของเราก็ได้จะได้ภูมิใจนะก็แล้วแต่ว่าทำผิดอะไรเงี้ยนะ นะ อ่า ลองแก้ดูแล้วกัน คำตอบที่ได้คือเลขจะเรียงมาเลยเพราะเราเรียงตัวแปร A B C เอาไว้ นะครับแล้วคำตอบจะเป็นกิโลนิวตันนะครับกิโลนิวตันนะครับกิโลนิวตันนะครับ เพราะน้ำหนักแท่งคอนกรีตเราทำเป็นกิโลนิวตันไว้ นะครับ แก้เป็นไหมจำได้ไหม เอาละเครื่องเลขรุ่นนี้ก็ ป้อนอย่างนี้ นะ ก็ไปแล้วแต่รุ่นนะก็ไปที่โหมดนะ ไปที่โหมดแล้วก็ไปดูว่าสมการอยู่ตรงไหน ถ้าดูตามนี้สมการอยู่เลขอะไร เลขห้าก็กดไปห้า เดี๋ยวก็เนี่ยกดไปห้า แล้วดูว่าตัวแปรเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ตัวแปรเราเราต้องการหาเนี่ยทั้งหมดกี่ตัว สามตัวใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ต้องการหาตัวแปรมันสามตัวก็ต้องเนี่ยตัวแปรที่หนึ่งตัวแปรที่สองตัวแปรที่สามเห็นไหมแล้วฝั่งนี้จะเป็นตัวเลขเข้าใจไหมครับ อ่าเพราะนั้นต้องกดเลขอะไรต่อ เลขสอง อ่าถ้าเราตัวแปรสองตัวก็กดเลขหนึ่งเข้าใจไหมครับอ่าเพราะนั้นก็กดเลขสอง นะพอกดเข้าไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เราก็เริ่มป้อนตามที่เราเรียงเข้าใจไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือ A Z B Z C Z อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ อันนี้ข้างหน้าตัวแปรมีเลขอะไรซ่อนอยู่ครับ เลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีเลขหนึ่งซ่อนอยู่เนี่ยเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งเราป้อนเลขหนึ่งเข้าไปก็ทำเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ทำเองได้แล้วครับถ้าเข้าโหมดถูก ป้อนไปเรื่อยครับเท่านั้นเอง แล้วตรงนี้มันจะตัวแปร C เสร็จตรงนี้จะเป็นตัวแปร D เข้าใจไหมครับ ตัวแปร D ก็ป้อนตัวเลขลงไป ศูนย์จุดแปดแปดสองเก้า อันนี้ก็เสร็จสมการหนึ่งถูกต้องไหมครับก็ป้อนสมการสองก็ป้อน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ อย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะ ถ้ามันมันติดลบก็ป้อนเครื่องหมายลบด้วยนะครับเข้าใจไหมครับอ่า อ่าใช้ให้เป็นนะครับมีเทคโนโลยีแล้วใช้ให้เป็น นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องคิดเลขก็ได้ครับป้อนแบบนี้ไปเลยป้อนเป็นการคูณไปเลยดู ศูนย์จุดแปดแปดสองเก้า เราก็คูณกับ ศูนย์จุดสอง นี่ครับเราก็กด กดเท่ากับหรือว่า enter เข้าไปมันก็เด้งไปเอง ไม่เป็นต้องคิดเลขก็ได้เข้าใจไหมครับมาคูณตรงนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็เสร็จสมการสองไปแล้ว ต่อมาเราก็กดสมการสาม สมการสามตรง เอ แซด เรามีไหมครับ ไม่มีเราป้อนเลขอะไรครับ เลขศูนย์เข้าใจไหมครับเราก็กดศูนย์เข้าไปเท่านั้นเอง บี แซด เราป้อนศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามดูแลตัวเองนะครับบวก ศูนย์จุดห้า อ่าตรงนี้เป็นตัวเลขกดเป็นผลคูณไปแล้วครับ ศูนย์จุดแปดแปดสองเก้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับอ่าพอเสร็จแล้วก็กดให้มันประมวลผลครับ ก็ต้องนิ่งสักพักหนึ่งเหมือนใจเราก็ลุ้นเนี่ย อ่าออกมาเป็นคำตอบแล้วครับ แล้วเราก็กดถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องกดนะ S เป็น D นะครับนี่คือคำตอบ อันนี้คือ เอ แซด เข้าใจไหมครับ เอ แซด นะครับอ่าแล้วถ้ากดต่อ มันจะเป็น บี แซด แล้วพอสุดท้ายอ่าคือ Z นะครับอ่าก็จะเป็นอันนี้ นะเป็นนะเป็น ซี แซด ออกมา ได้สามคำตอบนี้ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะย้อนก็ย้อนไปดูเองนะครับ x y กดไปเรื่อยก็สามารถลองกดดูนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบในเครื่องคิดเลขของเรา นะครับ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง ลองกดดูนะครับ ตรง บี แซด อ่า บี แซด ได้เท่าไหร่ อ่าอันนี้ได้ศูนย์เข้าใจไหมครับอ่าก็ใส่ศูนย์ ตรง ซี แซด อ่า ก็ได้ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง เหมือนกัน นะ นี่คือคำตอบที่ได้จากการแก้สมการของเราอ่านี้ในที่นี้ใช้เร็วขึ้นใช้เครื่องเลขคำนวณนะครับ คำตอบออกมาติดบวกในการแก้สมการจะด้วยมือหรือเครื่องเลขก็แล้วแต่ก็แสดงว่าเป็นแรงดึงถูกแล้วนะครับ อ่า ศูนย์ไม่ต้องเขียนว่าดึง คือ นะครับไอตัวโซ่ เอ แซด ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง กิโลนิวตันเป็นแรงดึง บี แซด ถือว่ารับแรงเป็นศูนย์ ส่วน ซี แซด ก็ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง กิโลนิวตัน คำตอบพวกนี้มันอาจจะมีเป็นค่าตัวเลขทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่าตัวเลขอาจจะไม่เท่ากันก็ได้เปิดข้อนี้รูปมัน ออกแนวว่ามันสมดุลสมมาตรซะหน่อยถึงคำตอบสองเส้น เอ แซด กับ ซี แซด มันลงมาเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ให้พวกเราไป ไปดูแลดีๆแล้วกันโดยเฉพาะการหัดใช้เครื่องคิดเลขนะพื้นฐาน ในการแก้สมการตัวนี้นะครับ ฝากไปจัดการดูแลด้วยกันแล้วกันนะครับฝึกฝนให้เป็นนะครับ